ครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับในส่วนของ การปรับ ในส่วนของขนาดข้อความแล้วก็ ขนาดตัวอักษรสำหรับตัวแอปนะครับ ปกติเราก็ไปที่ตั้งค่าหรือว่า setting แล้วก็ไปที่ในส่วนของ จอภาพและความสว่างจากนั้นเราเลือกขนาดข้อความ นะครับเราก็เลือกตามที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าหากเราต้องการความสะดวกนะครับเราสามารถที่จะ ไปในส่วนของส่วนควบคุมนะครับจากนั้นก็เลือก ปรับได้หากเราเพิ่มในส่วนเมนู ทางลัดในส่วนของส่วนควบคุมโดยเราไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้น ให้เราไปดูในส่วนของส่วนควบคุมนะครับเมนูตัวนี้นะครับจากนั้นเราไปบวกเพิ่มในส่วนของ ขนาด ตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ขนาดข้อความนะครับแต่ก็มาบวก ตัวขนาดข้อความก็จะไปอยู่ในส่วนควบคุม ที่เราตั้งค่าไว้ ตัวนี้นะครับ แต่เราก็ปรับระดับ ในส่วนของส่วนควบคุมค่า default ก็คือ 80% นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าเราจะตั้งค่าสำหรับ เฉพาะการตั้งค่าเท่านั้นนะครับ หรือว่าแอปทั้งหมดด้วยนะครับเราก็สามารถ ที่จะเลือกได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานและก็ ความแตกต่างกันนะครับหากเราเลือกเฉพาะ การตั้งค่านะครับ หน้านี้นะครับเห็นว่าหากเราเลือกเฉพาะ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ นี่ครับเราเลือก 135% นะครับ นี่คือแอปทั้งหมดครับหากเราเลือกเฉพาะ หน้าจอโฮมก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ หน้าจอโฮมนะครับ สำหรับส่วนอื่น ที่เรา ต้องการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ